นต์มีประสิทธิภาพดีหรือไม่ มีความทนทานหรือไม่ ประหยัดน้ำมันหรือไม่ แม้ว่าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จะพูดถึงความแรงของเครื่องยนต์มากแค่ไหน ประสิทธิภาพความร้อนสูงแค่ไหน แต่ข้อมูลหลาย ๆ อย่างเป็นการหลอกลวง ตั้งแต่วันนี้และไปจนถึงหลายตอนถัดไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ เมื่อดูหลักการทางเทคนิคเหล่านี้แล้ว เชื่อว่าเจ้านายจะสามารถวิเคราะห์จากพารามิเตอร์ต่าง ๆ ได้ เครื่องยนต์ไหนที่มีคุณภาพจริง เครื่องยนต์ไหนที่แค่ทำตัวใหญ่โต เจ้านายช่วยกดไลค์ให้หน่อย วันนี้เราจะเริ่มพูดเกี่ยวกับหลักการโครงสร้างพื้นฐานของเครื่องยนต์ นี่คือตัวแบบเครื่องยนต์ เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบหลักของมันก่อน ตรงกลางคือกระบอกสูบและลูกสูบ ข้างล่างคือเพลาข้อเหวี่ยง จานกลมด้านขวาคือ flywheel ของเครื่องยนต์ แหล่งพลังงานของเครื่องยนต์มาจากการเคลื่อนไหวขึ้นลงของลูกสูบเหล่านี้ แล้วมันจะหมุนเพลาข้อเหวี่ยง และหน้าที่ของ flywheel คือการเชื่อมต่อกับเกียร์ของเครื่องยนต์ ง่ายต่อการส่งผ่านพลังงานไปยังเกียร์ สายพานสีน้ำเงินด้านซ้ายคือสายพานตั้งเวลา หน้าที่ของมันคือทำให้เพลาลูกเบี้ยวด้านบนหมุนไปพร้อมกับเพลาลูกเบี้ยว บนเพลาลูกเบี้ยวมีลูกเบี้ยวบางตัว ลูกเบี้ยวเหล่านี้จะเปิดวาล์วดูดอากาศเมื่อเครื่องยนต์ดูดเข้า เปิดประตูอากาศและประตูไอเสียของเครื่องยนต์ มาดูขั้นตอนการทำงานของลูกสูบในกระบอกสูบเดียวกันก่อน เช่นเดียวกันมาดูชื่อชิ้นส่วนของมันก่อน นี่คือลูกสูบ ด้านข้างคือผนังกระบอกสูบ ด้านล่างคือเพลาลูกเบี้ยว มุมซ้ายบนคือหัวฉีดน้ำมัน นี่คือลูกเบี้ยวบนเพลาลูกเบี้ยว ด้านขวาคือลูกเบี้ยวของด้านไอเสีย เช่นเดียวกันด้านล่างของพวกมันคือประตูอากาศและประตูไอเสีย และตรงกลางคือหัวเทียน ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงสองครั้งเป็นหนึ่งรอบ เรียกอีกอย่างว่ารอบสี่จังหวะ จังหวะแรกดูดอากาศลูกสูบเคลื่อนที่ลง ลูกเบี้ยวด้านดูดอากาศเปิดประตูอากาศ ในช่วงเวลานี้หัวฉีดน้ำมันก็จะฉีดน้ำมัน น้ำมันที่ฉีดออกมานั้นจะถูกพ่นเป็นละออง คล้ายกับฝักบัวที่ใช้ในการอาบน้ำ แต่ประสิทธิภาพในการพ่นเป็นละอองนั้นดีกว่าฝักบัวมาก ลูกสูบที่เคลื่อนที่ลงมาคล้ายกับเข็มฉีดยา ดูดอากาศและน้ำมันจากช่องทางเข้า นั่นจึงเรียกว่าการดูดอากาศ เมื่อลูกสูบถึงตำแหน่งต่ำสุด ก็เรียกว่าตำแหน่งจุดจุดล่าง และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อีก ในขณะเดียวกันเพลาก็ทับผ่านประตูระบายไอเสีย ประตูระบายไอเสียจึงอยู่ในสถานะปิด ในเวลานี้จะเริ่มเข้าสู่การบีบอัดในช่วงที่สอง ขณะนี้ประตูระบายไอเสียและประตูรับอากาศยังไม่ได้ถูกเปิด ทั้งคู่ยังอยู่ในสถานะปิด เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นจะบีบอัดอากาศและน้ำมันที่ถูกพ่นเป็นละอองภายในกระบอกสูบจนบีบอัดไปถึงยอดกระบอกสูบ เมื่อเลือดสูบใกล้จะถึงตำแหน่งจุดจุดบน หัวเทียนจะจุดระเบิด หัวเทียนมีความคล้ายคลึงกับหินจุดไฟของเราในไฟแช็ก มีหน้าที่แค่ในการจุดไฟเท่านั้น เมื่อลูกสูบถึงตำแหน่งจุดสูงสุดพอดี ก๊าซผสมที่อยู่ในจุดสูงสุดของกระบอกสูบจะถูกจุดไฟทั้งหมด และเข้าสู่ช่วงการทำงานที่สาม การเผาไหม้ของก๊าซผสมทำให้เกิดแรงขยายตัว ซึ่งจะผลักลูกสูบให้เคลื่อนตัวลง นี่คือขั้นตอนที่น้ำมันถูกแปลงเป็นพลังงานกล เมื่อแรงขยายตัวนี้ผลักลูกสูบถึงตำแหน่งต่ำสุด ก็จะเข้าสู่ช่วงที่สี่ในการระบายไอเสีย ลูกสูบจะเริ่มเคลื่อนขึ้นขณะเดียวกัน เพลาลูกเบี้ยวด้านระบายจะเปิดประตูไอเสีย ไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้ของก๊าซผสม จะถูกผลักออกจากประตูไอเสีย เมื่อลูกสูบถึงตำแหน่งจุดสูงสุดพอดี เพลาลูกเบี้ยวไอเสียก็ได้ผ่านประตูไอเสียแล้ว ประตูไอเสียจะปิดขณะเดียวกัน เพลาลูกเบี้ยวด้านดูดจะถึงตำแหน่งประตูดูดพอดี ในขณะนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงการดูดที่หนึ่งลูกสูบเคลื่อนลงประตูดูดถูกเปิดออก อากาศและเชื้อเพลิงถูกดูดเข้าไปในกระบอกสูบอีกครั้ง ตราบใดที่เครื่องยนต์กำลังทำงาน กระบอกสูบนี้ก็จะทำการวนรอบๆสี่จังหวะอย่างต่อเนื่อง ในรอบสี่จังหวะหนึ่งรอบจะต้องให้เพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบ และเพลาลูกเบี้ยวที่เชื่อมต่อด้วยโซ่ timing จะหมุนหนึ่งรอบ เพลาลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยว และโซ่ timing หน้าที่ของพวกมันคือทำให้ลูกเบี้ยวทำงานในช่วงดูดและระบายอากาศในกระบอกสูบ เปิดวาล์วระบายหรือวาล์วดูด รถยนต์ใช้ในบ้านส่วนใหญ่ในปัจจุบันเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ซึ่งหมายถึงมีสี่กระบอกสูบ ลำดับการทำงานของพวกมันไม่เหมือนกัน ลำดับการจุดระเบิดของหัวเทียนคือหนึ่ง สาม สี่ วัตถุประสงค์คือเพื่อไม่ให้กำลังหยุดชะงัก เพราะพลังงานของลูกสูบในกระบอกสูบเดียวจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงทำงาน พลังงานที่เคลื่อนที่ขึ้นลงในช่วงอื่นๆหนึ่งส่วนเป็นแรงเฉื่อย อีกส่วนหนึ่งคือการที่ลูกสูบอื่นๆขับเคลื่อนโดยเพลาข้อเหวี่ยง ทำไมเพลาข้อเหวี่ยงถึงต้องออกแบบมาในรูปทรงพิเศษนี้ ก็เพราะเหตุผลนี้ นี่คือหลักการพื้นฐานของการทำงานของเครื่องยนต์ ในตอนถัดไปเราจะพูดถึงว่าเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทอย่างไร ในหลายตอนถัดไปจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เจ้านายที่สนใจอย่าลืมกดติดตาม เพื่อหลีกเลี่ยงบอกว่าขับสี่เร็วขับหลังหลอก ขับหน้าใช้เพื่อซื้อของเท่านั้น แล้วทำไมรถครอบครัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเป็นขับหน้าหลัก อาร์ ดับเบิลยู วันนี้เราจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับขับหน้าขับหลังและขับสี่ โครงสร้างของระบบส่งกำลังที่แตกต่างกัน และความแตกต่างในด้านประสิทธิภาพ เจ้านายช่วยกดไลค์หน่อย เริ่มจากรูปแบบขับหน้าที่เราใช้ในรถครอบครัวมากที่สุด ขับหน้าคือการใช้ล้อหน้าทั้งสองขับเคลื่อนรถไปข้างหน้า ล้อหลังแค่กลิ้งตามอย่างเดียว นี่คือโครงสร้างการส่งกำลังของรถขับหน้า แกนขับล้อหน้าจะอยู่ใต้เครื่องยนต์โดยตรง กล่องเกียร์และชุดเฟืองท้ายถูกประสานเข้าด้วยกัน กำลังจากเครื่องยนต์จะผ่านกล่องเกียร์และชุดเฟืองท้าย ตรงไปยังแกนขับล้อหน้า ระยะการส่งกำลังค่อนข้างสั้น พลังงานที่สูญเสียระหว่างการส่งกำลังจะน้อยกว่า ดังนั้นรถขับหน้าจะมีความประหยัดน้ำมันมากกว่า นอกจากนี้โครงสร้างยังมีความกระชับและเรียบง่าย ดังนั้นต้นทุนการผลิตจึงควบคุมได้ง่ายขึ้น นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรถครอบครัวถึงใช้ระบบขับหน้า ก็คือการควบคุมไม่ดี อย่างแรกรถขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ขวาง ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ในห้องโดยสาร และยังช่วยให้เส้นทางการส่งกำลังของรถขับเคลื่อนล้อหน้าทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งทำให้เมื่อการส่งกำลังไปยังเพลาขับจะไม่อยู่ที่ตำแหน่งกลาง เพลาขับจะมีการตอบสนองที่ไม่สมดุล การส่งกำลังไม่สมดุล และการส่งกำลังที่ไม่สมดุลนี้อาจไม่ชัดเจนในเวลาปกติ แต่เมื่อเร่งความเร็วทันที ความแตกต่างในการกระจายพลังงานจะแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้น เพลาขับด้านที่ยาวกว่าจะมีแรงบิดลดน้อยลง เพลาขับด้านที่สั้นจะมีแรงบิดมากขึ้น อธิบายแบบง่ายๆ ล้อที่อยู่ด้านเพลาขับสั้นจะเร่งความเร็วได้เร็วกว่าด้านเพลาขับยาว ซึ่งจะทำให้ทิศทางของรถเบนไปทางด้านเพลาขับยาว จำเป็นต้องมีแรงเพิ่มเติมจากคนขับ จำเป็นต้องมีแรงเพิ่มเติมจากคนขับระบบส่งกำลัง กำลังม้าของรถยิ่งใหญ่ขึ้น ในการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วแรงบิดเลี้ยวนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงพบเห็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าขนาดใหญ่ได้น้อยมาก นอกจากนี้รถขับเคลื่อนล้อหน้ามักจะมีเครื่องยนต์และเกียร์ที่ด้านหน้า แต่ด้านหลังไม่มีอะไรมาก โดยทั่วไปมักจะเป็นสถานการณ์ที่หนักด้านหน้าเบาด้านหลัง น้ำหนักที่ล้อหน้าจะสูงกว่า แรงกดดันของมันจะหนักกว่าปกติ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังรับหน้าที่ในการเลี้ยว และยังต้องทำให้มันขับเคลื่อนด้วย หากเปรียบเทียบกับล้อหลังมันต้องทำงานมือหลายๆคน ในส่วนใหญ่ของเวลาผลกระทบจริงๆจะไม่ได้มีมากนัก แต่เมื่อเข้าโค้งอย่างรวดเร็วตัวรถจะเอนตัวไปด้านนอก ล้อด้านในจะยกขึ้นเล็กน้อย แรงยึดเกาะของล้อแต่ละล้อจะลดลง นี่จึงทำให้ล้อหน้าด้านนอกของโค้งต้องรับน้ำหนักส่วนใหญ่ของรถทั้งหมด หากโค้งนั้นมีขนาดใหญ่และความเร็วสูง ดังนั้นการยึดเกาะของล้อหนึ่งล้อจะไม่สามารถต้านทานแรงเฉื่อยเชิงเส้นของรถได้ ดังนั้นแรงเฉื่อยจะผลักรถออกไป รถจึงไม่สามารถเข้าโค้งได้ ซึ่งก็คืออาการหน้าดื้อ โดยรวมแล้วรถขับเคลื่อนล้อหน้ามักจะราคาถูกประหยัดน้ำมันและมีพื้นที่มาก แต่การควบคุมในขีดจำกัดธรรมดา แต่ในฐานะรถบ้านทั่วไปไม่มีปัญหาเลย และรถขับเคลื่อนล้อหลังคือการเปลี่ยนล้อขับเคลื่อนไปที่ล้อหลัง ผลักรถให้ออกเดิน แม้จะเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งของล้อขับเคลื่อน แต่โครงสร้างของระบบส่งกำลังทั้งหมดกลับมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก นอกจากปอร์เช่ รถขับเคลื่อนล้อหลังส่วนใหญ่ยังคงมีเครื่องยนต์อยู่ที่ด้านหน้า หากต้องการถ่ายโอนพลังจากด้านหน้าไปยังด้านหลัง จะต้องมีเพลาขับที่วิ่งขนานผ่านตัวรถ เพลาขับนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับรถ แต่ยังครอบครองพื้นที่ในแชสซีของรถ ทำให้พื้นที่สูงภายในรถลดลง และระยะการส่งกำลังยังไกลขึ้น พลังงานที่ถูกถ่ายโอนในกระบวนการจะสูญเสียมากขึ้นด้วย แน่นอนว่าการใช้เชื้อเพลิงก็สูงขึ้น แม้จะเพิ่มต้นทุนของรถและการใช้เชื้อเพลิง แต่มันมีความสามารถในการควบคุมที่ดีกว่ารถขับหน้ามาก ประการแรกรถขับหลังมักจะใช้เครื่องยนต์แบบตั้ง ซึ่งเหมาะกับเส้นทางการส่งกำลังแบบแนวตั้งในเวลาเดียวกัน ยังแก้ปัญหาแรงบิดเลี้ยวที่เกิดจากความยาวของเพลาขับที่ไม่เท่ากัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่เครื่องยนต์แบบตั้งจะทำให้ห้องเครื่องยาวขึ้น และเกียร์ก็ถูกวางในแนวตั้งเช่นกัน จะใช้พื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เห็นรถที่มีหัวยาว ที่มีพื้นที่ในรถเล็กมักจะเป็นรถขับหลัง ประการที่สองโหลดแกนหน้าและหลังของมันสามารถจัดสรรได้อย่างสมดุล ล้อหลังมีการเพิ่มเกียร์ท้ายและเพลาขับ สามารถทำให้สัดส่วนโหลดของรถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเหมาะสม ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ จึงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักหน้าเยอะหลังเบา ต้องเน้นที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ใช่สัดส่วนโหลดที่ดีที่สุดแต่เป็นการควบคุมที่สมดุลที่สุดในขณะเลี้ยว การเร่งความเร็ว เป็นวิธีการที่ให้ประสิทธิภาพในการควบคุมที่สมดุลที่สุดในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการเคลื่อนที่ในเส้นตรง ประการที่สามล้อที่ขับเคลื่อนและล้อที่เลี้ยวจะแยกออกจากกัน ล้อหน้าเน้นการเลี้ยว ล้อหลังเน้นการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวในการเลี้ยว ความแม่นยำในการชี้เป้า ความแม่นยำจะสูงขึ้น ประการที่สี่ความสามารถในการเร่งความเร็วทันที และความสามารถในการปีนเขาจะดีกว่า ในการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว น้ำหนักจะย้ายไปที่ด้านหลังทำให้ล้อหลังมีแรงยึดเกาะมากขึ้นล้อหน้ากลับยกขึ้นเล็กน้อยมีแรงยึดเกาะที่แย่ลงและการส่งกำลังไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะจะทำให้ความสามารถในการขับเคลื่อนดีขึ้นแน่นอนดังนั้นรถขับเคลื่อนล้อหน้าอาจเร่งจาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กม.ชั่วโมงภายในไม่ถึง เจ็ด วินาทีแต่รถขับเคลื่อนล้อหลังสามารถเร่งจาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กม.ชั่วโมงภายใน ห้า วินาทีได้ทั่วไปเมื่อปีนเขาก็เช่นกันน้ำหนักจะย้ายไปที่ด้านหลังล้อหลังมีแรงยึดเกาะดีรถขับเคลื่อนล้อหน้าเมื่อปีนขึ้นง่ายที่จะลื่นแต่รถขับเคลื่อนล้อหลังจะทำได้ง่ายกว่าประการที่ห้าสามารถบอกได้ว่าเป็นข้อดีหรือสามารถบอกได้ว่าเป็นข้อเสียนั่นคือรถขับเคลื่อนล้อหลังสามารถทำการดริฟต์ได้ดังนั้นมันจึงดูเท่มากแต่แก่นสำคัญของการดริฟต์คือการทำให้ล้อหลังลื่นในขณะเลี้ยวหากควบคุมรถได้ดีก็จะใช้การทำให้ล้อหลังลื่นเพื่อทำให้รถเลี้ยวแต่ถ้าอยู่ในมือของคนทั่วไปนี่คืออุบัติเหตุจากการเลี้ยวแล้วการเลี้ยวที่ท้ายปัดเกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือพลังงานที่ล้อส่งออกเกินกว่าค่าความเสียดทานแบบนิ่งสูงสุดระหว่างล้อกับพื้นล้อหลังจะลื่นซึ่งก็คือการเลี้ยวที่ท้ายปัดเช่นหากมีกำลังเครื่องยนต์มากเกินไปหรือสภาพพื้นถนนลื่นล้อหลังไม่สามารถยึดเกาะพื้นได้แรงเฉื่อยจะทำให้หางรถพุ่งออกนอกโค้งแต่ล้อหน้ามีการยึดเกาะที่ดียังคงอยู่ในท่าทางการเลี้ยวในเวลานี้จะเกิดอาการท้ายปัดแบบเลี้ยวเกินยิ่งมีกำลังมากหรือในสภาพอากาศที่ลื่นมากจะเห็นอาการท้ายปัดชัดเจนขึ้นดังนั้นในภาคเหนือจึงไม่เหมาะกับรถขับเคลื่อนล้อหลังพูดง่ายๆคือรถขับเคลื่อนล้อหลังจะมีราคาแพงกว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าเล็กน้อยและการใช้น้ำมันก็สูงขึ้นเล็กน้อยพื้นที่ก็จะเล็กลงแต่การควบคุมดีกว่าการเลี้ยวแม่นยำและคล่องตัวการเร่งความเร็วขึ้นเนินจะดีขึ้นมากแต่ถ้าทักษะการขับขี่ไม่ดีควรหลีกเลี่ยงการเลือกขับรถที่มีแรงม้าสูงและขับในสภาพอากาศที่ลื่นโดยเฉพาะตอนนี้รถไฟฟ้าหลายรุ่นเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังและยังหลีกเลี่ยงปัญหาพื้นที่เล็กได้อย่างสมบูรณ์ปัญหาของเส้นทางการส่งกำลังยาวรถไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์มอเตอร์สามารถติดตั้งได้ทั้งที่เพลาหน้าและเพลาหลังมอเตอร์เชนสามารถติดตั้งได้ทั้งที่เพลาหน้าและเพลาหลังต้นทุนก็เท่ากันแน่นอนว่าควรเลือกขับเคลื่อนล้อหลังที่มีการควบคุมดีกว่าและตอนนี้มอเตอร์ทำให้แรงม้าถูกลงดังนั้นในรถไฟฟ้ามีขับเคลื่อนล้อหลังที่มีแรงม้ามากมายขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงรถที่มีแรงม้าสูงแบบขับเคลื่อนล้อหลังเมื่อซื้อรถแรงม้าสองร้อยตัวเพียงพอสำหรับการใช้งานในครัวเรือนเมื่อเกินสามร้อยแรงม้ารถจะมีความดุเดือดมากกว่าคนคนทั่วไปไม่สามารถควบคุมได้ทำให้เกิดการลื่นและท้ายปัดไม่สามารถควบคุมได้ง่ายมากถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมี อี เอส พี ระบบแรงดึง ที ซี เอส เป็นต้นแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะลื่นอยู่ในตอนหน้าจะพูดคุยเกี่ยวกับการจัดประเภทและข้อดีข้อเสียของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในตอนต่อไปจะพูดถึงระบบส่งกำลังทั้งหมดให้ชัดเจนเจ้านายอย่าลืมกดติดตามเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พลาดในภายหลังล้อเป็นรถที่มีราคาสูงที่สุดในทุกรุ่นอัตราการใช้น้ำมันก็สูงที่สุดเช่นกันระบบส่งกำลังก็มีความซับซ้อนที่สุดและยังมีการแบ่งประเภทมากที่สุดวันนี้เป็นตอนที่สองของเนื้อหาเกี่ยวกับระบบส่งกำลังของรถยนต์จะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าและประเภทขับเคลื่อนสี่ล้อเจ้านายช่วยกดไลค์ให้หน่อยงั้นก็เริ่มพูดต่อได้เลยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบดั้งเดิมจะแบ่งออกเป็นสามประเภทขับเคลื่อนสี่ล้อแบบตลอดเวลา เริ่มจากการพูดถึงระบบส่งกำลังแบบแบ่งเวลาซึ่งมีความง่ายที่สุดโดยทั่วไปจะใช้เฉพาะกับรถยนต์แบบออฟโรดที่แข็งแกร่งมันคือระบบส่งกำลังที่เพิ่มในรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังโดยเพิ่มกล่องถ่ายโอนกำลังเข้าไปผู้ที่ไม่เข้าใจระบบส่งกำลังของล้อหน้าและล้อหลังสามารถดูวิดีโอของฉันเมื่อวานนี้หน้าที่ของกล่องถ่ายโอนกำลังนี้คือสามารถส่งพลังงานจากเครื่องยนต์ไปยังล้อหน้าได้แต่ต้องควบคุมด้วยมือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบแบ่งเวลาบนพื้นผิวถนนเรียบจะเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังรวมถึงเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แนวตั้งและเมื่อใดก็ตามที่ล้อหลังลื่นจนสูญเสียการยึดเกาะรถก็จะติดอยู่ในขณะนั้นเพียงแค่ต้องควบคุมกล่องถ่ายโอนกำลังด้วยมือทำให้เพลาหน้าและหลังเชื่อมต่อกันแบบแข็งที่แกนเดียวพลังงานของรถจะถูกแบ่งระหว่างล้อหน้าและล้อหลังในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ รถก็จะสามารถหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ติดขัดได้ง่ายขึ้นแต่ข้อเสียคือเพลาหน้าและหลังไม่มีความแตกต่างของความเร็วการหมุนในโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อใช้สำหรับการหลุดพ้นที่ความเร็วต่ำได้ดีหากขับรถบนถนนที่มีการปูพื้นด้วยความเร็วสูงขึ้นจะทำให้เกิดการหักของเพลาหรือพลิกคว่ำได้ง่ายข้อดีคือมีความสามารถในการหลุดพ้นที่ดีข้อเสียคือขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้เฉพาะเมื่อความเร็วต่ำในการหลุดพ้นและต้องควบคุมด้วยมือโดยทั่วไปแล้วรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาดทางจะติดตั้งระบบล็อกเฟืองท้ายที่เพลาหน้าและเพลาหลังด้วยก่อนที่จะจัดการกับปัญหาล้อข้างซ้ายและขวาอีกครั้งก่อนหลังในราส่วนขับเคลื่อนสี่ล้อแบบตลอดเวลานั้นก็เข้าใจได้ง่ายคือมันจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในทุกช่วงเวลามันเปลี่ยนกล่องถ่ายโอนกำลังของขับเคลื่อนสี่ล้อแบบแบ่งเวลาเป็นเกียร์กลางการกระจายพลังงานไม่ใช่อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ตายตัวอีกต่อไป แต่สามารถปรับกระจายพลังงานได้อย่างยืดหยุ่น แต่ก็ต้องแยกแยะขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีการไปทางขับเคลื่อนล้อหน้า หรือที่มีการไปทางขับเคลื่อนล้อหลัง รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อที่เน้นขับเคลื่อนล้อหน้ามักใช้เครื่องยนต์แบบขวาง แรงขับเคลื่อนที่ถูกแบ่งจะมีมากที่ล้อหน้าและน้อยที่ล้อหลัง เช่นเดียวกับรถยนต์รุ่น เอ็กซ์ ซี หกสิบ ของ Volvo ในการขับขี่ประจำวันแรงขับเคลื่อนที่ล้อหน้ามีสัดส่วนสูงถึง เจ็ดพันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกจำกัดด้วยโครงสร้าง แรงขับเคลื่อนที่ล้อหลังได้มากที่สุดก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเภทนี้ชัดเจนว่าเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและมีความเสถียร ในขณะที่รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อที่เน้นขับเคลื่อนล้อหลังมักใช้แพลตฟอร์มเครื่องยนต์แบบแนวตั้ง รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อของ บี บี เอ มักจะเป็นประเภทนี้ ในทางทฤษฎีสามารถแบ่งแรงขับเคลื่อนได้ถึง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่โดยพื้นฐานแล้วมักจะแบ่งแรงขับเคลื่อนไปที่ล้อหลัง หกพันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาความสามารถในการควบคุมจากล้อหลังให้มากขึ้น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบดั้งเดิม จริงๆแล้วมีความคล้ายคลึงกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เน้นขับเคลื่อนล้อหน้าของ Volvo มักใช้เฉพาะในรถ เอส ยู วี สำหรับเมือง เปลี่ยนจากชุดเฟืองท้ายกลางเป็นคัปปลิ้งที่แบ่งแรงตามต้องการ ส่วนใหญ่เวลายังคงเป็นการขับเคลื่อนล้อหน้า ในกรณีที่ล้อหมุนฟรีหรือติดขัด จะเปลี่ยนไปใช้โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อโดยอัตโนมัติ รถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบปรับตามเวลาที่ล่าช้าของยุคก่อน สามารถจัดสรรกำลังให้กับล้อหลังได้ค่อนข้างน้อย ขณะนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบปรับตามเวลาใช้ระบบกลางที่เป็นการรวมตัวของคลัตช์หลายชิ้น ล้อหลังสามารถจัดสรรกำลังได้ตามทฤษฎีที่ ห้าสิบ นอกจากนี้ยังมีรถยนต์แบบไฮเอนด์บางรุ่นที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ชาญฉลาด ระบบเกียร์กลางสามารถทำงานได้แม้ในสภาพถนนที่แตกต่างกัน สามารถเปลี่ยนล้อหน้าและล้อหลังได้อย่างอิสระถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์ที่รุนแรง ฉลาดขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้นในขณะที่ความสามารถในการควบคุมยังไม่ได้ไปกว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบปรับตามเวลาหรือแบบตลอดเวลา หรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ชาญฉลาด ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือระบบเกียร์กลางที่จัดสรรกำลังให้กับเพลาหน้าและเพลาหลัง แน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่กล่าวมาข้างต้นล้วนเป็นของรถยนต์น้ำมันแบบดั้งเดิม โครงสร้างการส่งกำลังซับซ้อน มีต้นทุนสูงและใช้น้ำมันมาก ดังนั้นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อที่ใช้น้ำมันจึงไม่ถูกนัก แต่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฮบริดในรถยนต์พลังงานใหม่ในปัจจุบัน และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไฟฟ้าก็ไม่ซับซ้อนเลย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในรถยนต์ไฟฟ้าเป็นระบบที่ง่ายที่สุด ไม่มีระบบส่งกำลังที่ซับซ้อน ติดตั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนสองตัวที่เพลาหน้าและเพลาหลังโดยตรง มีการขับเคลื่อนล้อหน้าและล้อหลัง สามารถขับเคลื่อนได้ตามต้องการ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในรถยนต์แบบไฮบริดนั้นง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรถยนต์แบบไฮบริดของ Volvo ที่ง่ายที่สุด สร้างขึ้นจากพื้นฐานของรถขับเคลื่อนล้อหน้า ติดตั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ทำให้กลายเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบน้ำมันและไฟฟ้า รถยนต์แบบไฮบริดรุ่นอื่นๆก็คล้ายๆกัน ทั้งหมดจะติดตั้งมอเตอร์ที่ล้อหลัง ความแตกต่างอยู่ที่ล้อหน้า ซึ่งจะไม่พูดถึงรายละเอียดในส่วนนี้ หากต้องการทราบเกี่ยวกับระบบไฮบริดสามารถดูคลิปที่พูดถึงระบบไฮบริดในอดีตได้ ในตอนถัดไปเราจะพูดถึงความแตกต่างของกลางการส่งกำลังในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลากลางที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหว ปลายด้านนี้เชื่อมต่อกับดุมล้อ ประกอบด้วยซ็อกเก็ตดาว ตัวรองรับ ลูกปืนและเปลือกแบบทรงกลม ด้านในบรรจุด้วยจระบีจำนวนมาก เพื่อลดการเสียดสีและยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกจะหุ้มด้วยยางหุ้มเพลารูปคลื่น ไม่เพียงแต่ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก แต่ยังสามารถล็อกจระบีได้อย่างแน่นหนาเพื่อให้การทำงานราบรื่น ส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกปืนเพลาขับด้านนอก อีกด้านหนึ่งคือลูกปืนเพลาขับด้านในเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย ใส่ลูกปืนทรงกลมเข้าไปในเปลือกนอก ต้องใช้ยางหุ้มเพลารูปคลื่นห่อหุ้มเช่นกัน เมื่อเพลากลางทั้งหมดประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ หนึ่งด้านเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับล้อ เมื่อพลังงานถูกส่งมาจากด้านเกียร์ท้าย มันสามารถหมุนได้อย่างยืดหยุ่นในหลายมุม ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือเลี้ยวของล้อ พลังงานจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและคงที่ นี่คือสภาพเมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลากลางที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหว ปลายด้านนี้เชื่อมต่อกับดุมล้อ ประกอบด้วยซ็อกเก็ตดาว ตัวรองรับ ลูกปืนและเปลือกแบบทรงกลม ด้านในบรรจุด้วยจระบีจำนวนมาก เพื่อลดการเสียดสีและยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกจะหุ้มด้วยยางหุ้มเพลารูปคลื่น ไม่เพียงแต่ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก แต่ยังสามารถล็อกจระบีได้อย่างแน่นหนาเพื่อให้การทำงานราบรื่น ส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกปืนเพลาขับด้านนอก อีกด้านหนึ่งคือลูกปืนเพลาขับด้านในเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย ใส่ลูกปืนทรงกลมเข้าไปในเปลือกนอก ต้องใช้ยางหุ้มเพลารูปคลื่นห่อหุ้มเช่นกัน เมื่อเพลากลางทั้งหมดประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ หนึ่งด้านเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับล้อ เมื่อพลังงานถูกส่งมาจากด้านเกียร์ท้าย มันสามารถหมุนได้อย่างยืดหยุ่นในหลายมุม ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือเลี้ยวของล้อ พลังงานจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและคงที่ นี่คือสภาพเมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลากลางที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหว ปลายด้านนี้เชื่อมต่อกับดุมล้อ ประกอบด้วยซ็อกเก็ตดาว ตัวรองรับ ลูกปืนและเปลือกแบบทรงกลม ด้านในบรรจุด้วยจาระบีจำนวนมาก เพื่อลดการเสียดสีและยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกจะหุ้มด้วยยางหุ้มเพลารูปคลื่น ไม่เพียงแต่ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก แต่ยังสามารถล็อกจาระบีได้อย่างแน่นหนาเพื่อให้การทำงานราบรื่น ส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกปืนเพลาขับด้านนอก อีกด้านหนึ่งคือลูกปืนเพลาขับด้านในเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย ใส่ลูกปืนทรงกลมเข้าไปในเปลือกนอก ต้องใช้ยางหุ้มเพลารูปคลื่นห่อหุ้มเช่นกัน เมื่อเพลากลางทั้งหมดประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ หนึ่งด้านเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับล้อ เมื่อพลังงานถูกส่งมาจากด้านเกียร์ท้าย มันสามารถหมุนได้อย่างยืดหยุ่นในหลายมุม ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือเลี้ยวของล้อ พลังงานจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและคงที่ นี่คือสภาพเมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลากลางที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหว ปลายด้านนี้เชื่อมต่อกับดุมล้อ ประกอบด้วยซ็อกเก็ตดาว ตัวรองรับ ลูกปืนและเปลือกแบบทรงกลม ด้านในบรรจุด้วยจาระบีจำนวนมาก เพื่อลดการเสียดสีและยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกจะหุ้มด้วยยางหุ้มเพลารูปคลื่น ไม่เพียงแต่ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก แต่ยังสามารถล็อกจาระบีได้อย่างแน่นหนาเพื่อให้การทำงานราบรื่น ส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกปืนเพลาขับด้านนอก อีกด้านหนึ่งคือลูกปืนเพลาขับด้านในเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย ใส่ลูกปืนทรงกลมเข้าไปในเปลือกนอก ต้องใช้ยางหุ้มเพลารูปคลื่นห่อหุ้มเช่นกัน เมื่อเพลากลางทั้งหมดประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ หนึ่งด้านเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับล้อ เมื่อพลังงานถูกส่งมาจากด้านเกียร์ท้าย มันสามารถหมุนได้อย่างยืดหยุ่นในหลายมุม ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือเลี้ยวของล้อ พลังงานจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและคงที่ นี่คือสภาพเมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลากลางที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหว ปลายด้านนี้เชื่อมต่อกับดุมล้อ ประกอบด้วยซ็อกเก็ตดาว ตัวรองรับ ลูกปืนและเปลือกแบบทรงกลม ด้านในบรรจุด้วยจาระบีจำนวนมาก เพื่อลดการเสียดสีและยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกจะหุ้มด้วยยางหุ้มเพลารูปคลื่น ไม่เพียงแต่ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก แต่ยังสามารถล็อกจาระบีได้อย่างแน่นหนาเพื่อให้การทำงานราบรื่น ส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกปืนเพลาขับด้านนอก อีกด้านหนึ่งคือลูกปืนเพลาขับด้านในเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย ใส่ลูกปืนทรงกลมเข้าไปในเปลือกนอก ต้องใช้ยางหุ้มเพลารูปคลื่นห่อหุ้มเช่นกัน เมื่อเพลากลางทั้งหมดประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ หนึ่งด้านเชื่อมต่อกับเกียร์ท้าย อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับล้อ เมื่อพลังงานถูกส่งมาจากด้านเกียร์ท้าย มันสามารถหมุนได้อย่างยืดหยุ่นในหลายมุม ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือเลี้ยวของล้อ พลังงานจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและคงที่ นี่คือสภาพเมื่อคุณขับรถด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือสะดุด ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเพลา